สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะคุ้นเคยกับทางเพจของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่คุ้นเคยต้องย้ำว่าเพจเราใช้ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแต่ถ้าเกิดไปทาง YouTube เนี่ยก็เข้าไปชมในช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟัง วันนี้วันจันทร์ครับเดี๋ยวมีสองช่วงเวลาเช่นเดิมในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันในเรื่องของ World Bank ออกคำเตือนในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีคริสตศักราชนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกอาจจะมีภาวะที่เรียกว่า มีอัตราการเติบโตในต่ำกว่าช่วงก่อนโควิดซะด้วยซ้ำไปนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกิริฎา เภาพิจิตรผู้อำนวยการวิจัยนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาและผู้อำนวยการโครงการวิเคราะห์เศรษฐกิจเชิงลึก ที ดี อาร์ ไอ นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงทำมาหากินวันนี้เรื่องของราคากุ้งนะครับทางกรมประมงก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับปัญหาราคากุ้งตกต่ำแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการลักลอบนำเข้ากุ้งแต่อย่างใดเดี๋ยวพูดคุยกับคุณ บัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินหนึ่งปีนะครับซึ่งจะมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลเป็นทองคำแท่งน้ำหนักทองสิบกิโลกรัมมูลค่าณวันนี้เนี่ยคือยี่สิบหกล้านห้าแสนบาทนะครับแล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทอีกด้วยเพียงแค่ออมขั้นต่ำตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับแล้วก็เมื่อฝากจนครบ อายุของสลากแล้วเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ยกลับคืนมาในอัตราหน่วยละสามสิบห้าสตางค์ซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่จะรับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับการออกรางวัลจะมีขึ้นในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นก็หมดเขตรับฝากหรือว่ารับออมในวันที่สิบห้า กรกฎาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังนะครับสนใจก็สามารถออมผ่านธนาคารออมสินได้ทุกสาขาหรือว่าจะออมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามทาง จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับกระปุกออมสินซึ่งจะมีรูปทรงเป็นรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเพียงสองรางวัลเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้ หรือว่าจะส่งกลับมาทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เนี่ยเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอสินเชื่อเพื่อแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตโดยจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Recard นะครับซึ่งจะเป็นการรวมหนี้เอาไว้ที่เดียวโดยจะให้วงเงินสินเชื่อเนี่ย ห้าเท่าของรายได้แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนานเจ็ดปีด้วยกันตัวอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเพื่อแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตนะครับซึ่งธนาคารจะใช้ชื่อว่า Recard โดยจะรวมหนี้เอาไว้ที่เดียวแล้วก็จะให้วงเงินสินเชื่อ ห้าเท่าของรายได้แต่ไม่เกิน ห้าแสน หรือไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเจ็ดปีด้วยกันนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ แก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อออมสินรีคาร์ดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินธนาคารจะให้วงเงินไม่เกินห้าเท่าของรายได้หรือไม่เกินจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับหรือไม่เกินจำนวนเงินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้ หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live ก็พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับเช่นเดียวกับทาง YouTube นะครับส่งคำตอบกลับมาทาง Inbox ได้เลย สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสาลินีจุมพลนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องของธนาคารโลกออกมา มองภาพของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบหก อาจจะมีอัตราการเติบโตเนี่ยต่ำกว่าก่อนโควิดด้วยซ้ำไปเกิดอะไรขึ้นเราจะไปพูดคุยกับคุณกิริฎา เภาพิจิตรนะครับผู้อำนวยการวิจัยโครงการเศรษฐกิจระหว่างประเทศและการพัฒนาในฐานะผู้อำนวยการโครงการวิเคราะห์เศรษฐกิจเชิงลึกของ ที ดี อาร์ ไอ นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกิริฎาครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ ครับโอ้โหสองสี่สองหกนี่มันก็ เกิดอะไรขึ้นนะ
ค่ะก็จริงๆค่ะจริงๆจริงๆไม่ได้แปลกใจอะนะคะเพราะว่า
ทำไมทำไมเวิลด์แบงค์เขามองอย่างนั้นเพราะอะไร เลยฮะ
เพราะว่า จากที่ได้ดูตัวเลขมาแล้วเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ยังไงนะคะอย่างช่วง ก่อนโควิดกับหลังโควิดเนี่ยมันก็จะต่างกันอยู่แล้วนะคะช่วงต่างโคช่วงช่วงหลังโควิดเนี่ยต่างกว่าก่อนโควิดอย่างไรอธิบายก่อนแล้วกันเพราะว่า
ฮะฮะใช่ ครับ
จะได้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมองว่าเศรษฐกิจโลกจะโตช้าลงนะคะในช่วงหลังโควิด
ฮะอันนี้คือก่อนกับหลังนะฮะช่วงช่วงเกิดโควิดเราไม่คุยนะฮะเอาไว้ก่อน
ก็ตอนหลัง ใช่ก่อนกันหลัง ใช่ใช่เพราะช่วงก่อนช่วงโควิดนั้นมันพิเศษ
โอ้โหสุดยอดเลย
นะคะเพราะที่ World Bank เขาออกมาพูดเนี่ยเขาบอกว่าอีก สามสี่ ปีเนี่ยต่อจากนี้ไปก็คือหลังโควิดเนี่ยใช่ไหมคะโลกเนี่ยจะโตช้ากว่าตอนที่สามารถโตได้ก่อนโควิด
อืม ครับ อ่ะครับ
ด้วยซ้ำนะคะเขาก็เลยให้เหตุผลว่าทำไมนะคะซึ่งก็ไม่แปลกใจนะคะเพราะอย่างอย่างแรกก็คือว่าเงินเฟ้อใช่ไหมเงินเฟ้อก็คือราคาของปีนี้เทียบกับปีที่แล้วนั่นเองนะคะมันคือการการเติบโตของราคาใช่ไหมเงินเฟ้อเนี่ยในโลกเนี่ยมันก็จะไม่กลับไปต่ำเหมือนก่อนโควิดอีกแล้วนะคะ
อืม อืม อืมครับ
จากจากการดูประมาณการของเขาเนี่ยเงินเฟ้อในโลกในอีกสองสามปีข้างหน้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะก็จะลดลงมาจากจากตอนที่แน่นอนนะคะตอนที่มีสงครามยูเครนนั้นมันโอ้โหขึ้นไป
ครับ อ๋อ
แบบว่า เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเงินเฟ้อมันก็จะลงมานะคะแต่ว่ามันก็จะอยู่ประมาณ
ฮะใช่ฮะ
สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่ง
อืม
ไม่ไม่เหมือนตอนก่อนช่วงก่อนโควิดเนี่ยเงินเฟ้อต่ำมากนะคะเงินเฟ้อในโลกเนี่ยจะอยู่ประมาณไม่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นราคาของที่แพงขึ้นแน่นอนมันก็ทำให้กำลังซื้อใช่ไหมคะของประชาชนนะคะหรือว่าของธุรกิจของรัฐบาลเองเนี่ยก็ลดลงนะคะคือเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องเรื่องเงินเฟ้อที่จะอยู่ในระดับที่สูงกว่าก่อนโควิดเหตุผลหลักๆก็อาจจะมาเรื่องจากเรื่องของราคาพลังงานนะคะราคาน้ำมันราคาแก๊สธรรมชาติที่มันสูงกว่านะคะระดับระดับของมันสูงกว่าก่อนโควิดอยู่แล้วนะคะเนื่องจากมีความไม่สงบใช่ไหมคะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์มีสงครามในยูเครนอะไรก็ว่าไปซึ่งก็จะไม่จบง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพวกพวกเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็กระทบราคานะราคาสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะน้ำมันนะหรือน้ำมันกับแก๊สธรรมชาตินั่นก็เรื่องเรื่องหนึ่งนะคะพอพอ
ครับ ครับ อืมครับ
ราคาของเนี่ยมันมันยังอยู่ในระดับที่สูงใช่ไหมคะ
สูงอืม
ที่ตามมาเนี่ยก็คือดอกเบี้ยมันดอกเบี้ยเนี่ยมันจะกดต่ำให้ต่ำลงไปเหมือนระดับตอนช่วงก่อนโควิดเนี่ยโอ้โหดอกเบี้ยในโลกเนี่ยเกือบเกือบเป็นศูนย์นะคะคือน้อยมากอะนะคะน้อยมากตอนนั้นนะคะ
ฮะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับอเมริกาหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจที่เขาคิดค่าค่าฝากเงินด้วยฮะ
ญี่ปุ่นใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะค่าฝากเงิน
ของอเมริกาเนี่ยประมาณศูนย์ใช่ญี่ปุ่นนี่ติดลบนะคะแปลว่า
ติดลบเลยอืมใครฝากเงินเสียตังค์นะอ่าตอนนั้น
ไปค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะในช่วงหลังโควิดเนี่ยเราจะเห็นว่าพอราคาของเนี่ยอ่ามันมันอยู่ในระดับคือเงินเฟ้อนะคะการเติบโตของราคาเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ที่สูงกว่าก่อนโควิดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ตัวเงินตัวตัวดอกเบี้ยเองเนี่ยก็จะไม่ลงมาต่ำแล้วเพราะว่า เวลาเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ระดับที่สูงนะคะธนาคารกลางของประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องรักษาตัวอัตราดอกเบี้ยไว้ไม่ให้ต่ำมากเพราะถ้าต่ำมากเนี่ยนะคะเดี๋ยวคนจะยิ่งออกไปซื้อของไปยิ่งไปกู้เงินมา <laughs> จับจ่ายใช้สอยนะคะทำให้ราคาของยิ่งขึ้นไปอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ ฮะ
เขาก็ต้องพยายามพยายามที่จะกดกดเงินเฟ้อเอาไว้ก็เลยจะไม่ลดดอกเบี้ยค่ะนโยบายของเขาเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายไม่ได้ลดต่ำลงมามากแบงก์พาณิชย์ต่างๆใช่ไหมคะเขาก็จะอิงดอกเบี้ยนโยบายเขาก็จะไม่ลดดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากอะไรของเขามากนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อันที่สองคือดอกดอกเบี้ยค่ะในโลกเนี่ยมันจะไม่ลงไปต่ำนะคะเหมือนกับตอนตอนก่อนโควิดอีกแล้วนะคะมันก็จะอยู่อยู่ประมาณ
ครับ
ธนาคารโลกบอกว่าอยู่มันสองเท่าเลยนะคะของ
อืม
ของระดับระดับก่อนโควิด เพราะฉะนั้นพอดอกเบี้ยสูงใช่ไหมคะเราก็คงจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมคะจะไปกู้เงินมามาซื้อของหรือว่าห้างร้านต่างๆใช่ไหมคะจะไปกู้เงินมาลงทุนอะไรเพิ่มเติมมากมายเนี่ย
ครับ
มันก็คงจะลำบากกว่ากว่าตอนสมัยที่ดอกเบี้ยต่ำๆรัฐบาลเองก็ตามค่ะจะไปออกพันธบัตรกู้เงินเยอะๆนะคะเหมือนสมัยก่อนโควิดก็ก็ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็ส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยมันก็โตช้าลงไปด้วยใช่ไหมคะแล้วจริงๆก็ต้องบอกอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะคุณวีรพัฒน์ค่าเงินค่าเงินนะคะ
อืม ครับ อะไรฮะ โอ้โห
โอ้ค่าเงินดอลลาร์นี่ก็แข็งเอาแข็งเอา
ตอนนั้นเท่าไหร่นะสามสิบสองสามสามนะจำไม่ผิดกรีนะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วคือทั่วโลกเลยนะคะค่าเงินจะไม่อ่อนโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนานะคะอันนี้พูดถึงประเทศกำลังพัฒนาเหมือนประเทศไทยแล้วกันนะคะเพราะว่าของสหรัฐเนี่ยดอลลาร์เขาเขาแข็งใช่ไหมคะทำให้พอเราเอาค่าเงินของเราเนี่ยค่าเงินบาทไปเทียบเนี่ยเราก็อ่อนนะคะเพราะฉะนั้นค่าเงินของประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่เนี่ยจะอ่อนลงนะคะกว่าช่วงระดับ
ครับครับครับ ครับครับ อืม ครับ
ของก่อนโควิดมันค่าเงินที่อ่อนเนี่ยแน่นอนนะคะมันก็ช่วยช่วยทำให้การส่งออกใช่ไหมคะเวลาส่งออกเนี่ยเราก็ได้รับเงินแล้วพอแปลงเป็นเงินบาทก็ได้มากขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าประเทศอื่นเขาก็แปลงเป็นเงินสกุลของเขาอะค่ะก็ได้มากขึ้นแต่ว่าอย่าลืมว่ามันก็มีฝั่งนำเข้าด้วยพอเรานำเข้าน้ำมันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ฮะ แพงขึ้น
เราคูณด้วยสามสิบหกบาทแทนจะคูณด้วยสามสิบบาทใช่ค่ะราคาพลังงานที่เป็นต้นทุนการผลิตต่างๆมันก็มันก็ขึ้นไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลเวียนนะคะมันก็เลยเอ่อเป็นงูกินหางพอราคาพลังงานขึ้นใช่ไหมคะเงินเฟ้อก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยทำให้นะคะ
ครับ
กำลังซื้อค่ะพูดง่ายๆนะคะของหลายๆประเทศเลยเนี่ยมันก็คงไม่ไม่สามารถที่จะเหมือนเดิมนะคะเหมือนก่อนโควิดได้ก็ทำให้การขยายตัวเศรษฐกิจโลกมันยังขยายอยู่นะคะดูประมาณการของธนาคารโลกก็บอกว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้น่าจะโต
ครับ
สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะปีหน้ากับอีกสองปีข้างหน้าก็โต
อืม
สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยังโตอยู่แต่อาจจะไม่ได้ โตเหมือนกับสมัยก่อนโควิดซึ่งเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยโตมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะ
ครับ ครับแต่ว่าอันนี้เป็นคำถามนะครับว่ากรณีของเศรษฐกิจโลกเนี่ยเขาจะโตขึ้นหรือว่าเขาจะโตน้อยลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยของเราเนี่ยของของไทยเราเนี่ยเราจะต้องไปสัมพันธ์กับเขาไหมหรือยังไงหรือมันต้องผกผันกันหรือยังไงฮะคุณกิติดา
โอ้แน่นอนค่ะของเราสัมพันธ์กับเขาเพราะว่าเราพึ่งพึ่งพาใช่ค่ะเราเราสัมพันธ์กับเขาแบบในในทางบวกเลยหมายถึงว่าเขาขึ้นเราก็ขึ้นเนาะเขาลงเราก็ลงใช่ไหมคะเพราะว่า
สัมพันธ์นะฮะอืม ครับ ครับ
ประเทศเราเป็นประเทศต้องบอกตามตรงว่าเล็กนะคะเศรษฐกิจเราเล็กเพราะฉะนั้นเราเรานิดเดียวนะคะในในเศรษฐกิจโลกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เคยเล่าให้ฟังนะคะประเทศไทยเนี่ยแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะคะของมูลค่าเศรษฐกิจโลกนะคะ
ฮะเล็กนิดเดียวเอง ใช่ ครับ เนี่ยตรงนี้ครับเวลามีคนเวลาพูดจาอะไรชอบไปเปรียบเทียบกับอินเดียมั่งเปรียบเทียบกับจีนมั่งมันเปรียบกันไม่ได้ใช่ไหมคุณกิติดา
โอ้โหไม่เลยค่ะค่ะจีนกับอินเดียเนี่ยจีนเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับสองของโลกอินเดียนี่อันดับห้าของโลกอะนะคะเพราะฉะนั้น
ฮะ สองประเทศนี่ครึ่งโลกกันนะ
ใช่ค่ะแม้ประเทศไทยเนี่ยนะคะมูลค่าเศรษฐกิจในโลกเนี่ยประมาณแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม ครึ่งเปอร์เซ็นต์อืมศูนย์จุดห้านะฮะ
ฉะนั้นเนี่ย ครึ่งเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองเพราะฉะนั้นเรานะพึ่งพานะคะพึ่งพาเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากนะเพราะว่าถ้าเราจะแค่ขายของในประเทศเราก็คงจะไม่ไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นเราพึ่งพาทั้งการใช่ไหมคะการค้าขายใช่ไหมคะของนำเข้าการท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วก็การลงทุนจากต่างประเทศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสัมพันธ์นะคะกับกับเศรษฐกิจโลกค่อนข้างมากอะค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับ ครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ท่านฟังเข้าใจว่าสมมติผมมีเงินหนึ่งร้อยบาทผมมีรายได้เข้ากระเป๋ามาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะฮะเอ่อมันจะเป็นด้านรายได้ที่มาจากการท่องเที่ยวสักกี่บาทแล้วก็เป็นรายได้ที่มาจากการส่งออกสักเท่าไหร่กี่ได้
อ๋อค่ะถ้าดูเฉลี่ยของประเทศเราอะนะคะเหมือนถ้ารายประเทศอ่าประเทศเราเนี่ยมีรายได้หนึ่งร้อยบาทอะนะคะจากการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยนะคะถ้าสมัยก่อนโควิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบสองบาทนะคะแต่เอาวันนี้ยังไม่ถึงใช่ไหมเพราะเรายังกลับไปไม่ถึงจุดจุดนะคะแต่วันนี้ก็อาจจะสักสิบบาทนะคะถ้า
เอาเฉลี่ยเอาเฉลี่ยใช่ใช่ ครับ สิบสองบาทนะฮะนะฮะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงใช่ใช่ สิบบาทอืม ครับ
แต่การส่งออกสินค้าเนี่ยค่ะการส่งออกสินค้าเนี่ยประมาณหกสิบบาทนะคะเพราะฉะนั้นมันมันต่างกันมากนะคะมันต่างกันมากเราพึ่งพาการการส่งออกเนี่ยค่อนข้างมากนะแต่เราพึ่งพานำเข้าเยอะเหมือนกันนะคะการนำเข้าเราก็เยอะนะพอๆกับการส่งออกเช่นเดียวกัน
โอ้โห ฮะฮะ อืม ครับ อันนั้นเป็นรายจ่าย
นั่นเป็นรายจ่ายใช่ค่ะนั่นเป็นรายจ่ายนั่นเป็นรายจ่ายใช่ค่ะแต่ถ้ารายได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะคะก็คือมาจากการส่งออกอะค่ะส่งออกสินค้าเนี่ยค่ะที่ที่ใหญ่ที่สุดแต่จริงๆอีกตัวหนึ่งที่ใหญ่มากคุณธีรพัฒน์คน
นั่นเป็นรายจ่าย ครับ อืม คืออะไรครับ
จะไม่ทราบนะคะก็คือการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยเองเนี่ยค่ะ
ครับ ภายในประเทศเหรอฮะ
จะบอกอ่าคนไทยเราเองเนี่ยเราจับจ่ายใช้สอยมันก็เป็นรายได้ของห้างร้านธุรกิจในไทยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ถ้าเราถามตรงนั้นแล้วก็กลับมาเป็นรายได้ของลูกจ้างหรือว่าคนที่ทำงานด้วยนะคะ
อืม
อันนี้นะคะอยู่ที่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า
โอ้เยอะเหมือนกันนะฮะ
ร้อยบาทคือห้าสิบห้าบาทใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ก็เยอะนะคะก็เยอะเหมือนกันนะคะ
อืม ครับครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจโลกอีกสองสามปีข้างหน้าเขามีแนวโน้มที่จะเอาละมีการเติบโตอะแต่ว่าไม่ไม่สูงสักเท่าไหร่เนี่ยของเรามีสิทธิ์ที่จะมากมายกว่านี้ไหมฮะหมายถึงว่าอัตราส่วนน่าจะดีกว่านี้ไหมฮะ
หมายถึงว่าถ้าเศรษฐกิจโลกขยายตัวใช่ไหมคะเราก็
สมมติข้อสองเปอร์เซ็นต์เราอาจจะขึ้นไปสามเปอร์เซ็นต์ได้ไหมหรืออะไรทำนองนี้โอเคนะ
อ๋อได้ได้ค่ะคือคือของของเราเนี่ยจริงๆเราเราประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยเรามักจะขยายตัวสูงกว่าค่าเฉลี่ยเศรษฐกิจโลกอยู่แล้วนะคะ
ได้ใช่ไหมฮะอืม อืมครับครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจโลกโดยเฉลี่ยเนี่ยต้องบอกว่าประเทศประเทศที่ใหญ่นะคะอย่างอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยน้ำหนักในในตัวในมูลค่าเศรษฐกิจโลกเขาจะเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเขาโตเนี่ยเขาจะไม่ได้โตเยอะอะค่ะเขาจะโตประมาณประมาณเอ่อ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะเพราะฉะนั้น
อืมแต่ขนาดของเขาใหญ่
อ่าเพราะขนาดเขาใหญ่เพราะขนาดเขาใหญ่เขาจะเลยโตไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะคะเพราะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่อเมริกาโตนี้ก็เป็นมูลค่ามหาศาลแล้วนะคะแต่ว่าอย่างปีปีนี้ที่ธนาคารโลกประมาณการไว้นี่คืออเมริกาโตเยอะมากนะคะคือโตเยอะกว่ากว่าก่อนโควิดอีกก็คือโต
ครับ ฮะ
สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็ก็ก็จะนะคะก็จะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ขยายตัวนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยค่ะ
ครับ
เศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนาเพราะฐานเราเล็กกว่าใช่ไหมคะเรามักจะโตการขยายตัวค่ะมันจะได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะคะมันได้เปอร์เซ็นต์ที่ที่ที่สูงกว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าถ้าเศรษฐกิจโลกเนี่ยโตได้ประมาณสอง
อืม
สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะโดยปกติประเทศกำลังพัฒนาก็ควรจะโตได้ได้มากกว่านั้นหมายถึงว่าในในในรูปของเปอร์เซ็นต์นะนะคะได้ได้มากกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอย่างปีนี้ค่ะเศรษฐกิจไทยเราก็น่าน่าจะนะคะโตได้อยู่ประมาณนะคะ
ครับ
สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะก็อยู่อยู่อาจจะใกล้ๆกับการขยายตัวเศรษฐกิจโลกอาจจะมากกว่านิดหน่อยนะคะ
อืมครับ
อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับแต่นี่คือภาพรวมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่คือภาพรวม
อ่าภาพรวมแต่ถ้าเกิดเราแยกเป็นรายสาขานะครับโดยเฉพาะภาคการส่งออกในภาคไหนที่มีจุดเด่นบ้างอะไรบ้างฮะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าตัวที่จะขับเคลื่อนนะคะเศรษฐกิจไทยปีนี้การขยายตัวเศรษฐกิจปีนี้ก็คงจะเป็นเรื่องการส่งออกนะคะการส่งออกของเราเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าพอดีปีที่แล้วเนี่ยมันหดตัวนะคะมันหดไป
ครับ ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือแปลว่าปีที่แล้วเทียบกับปีก่อนหน้าเนี่ยนะคะมูลค่ามันน้อยกว่าปีก่อนหน้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้ค่ะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะคะการประมาณการคือน่าจะมากกว่าปีที่แล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถึงสามเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นก็น่าจะนะคะน่าจะเป็นตัวที่ช่วยขับเคลื่อนนะคะทางธุรกิจทางรายได้นะคะของของ
ครับ ครับ
ธุรกิจในประเทศไทยรวมถึงคนไทยด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นเป็นตัวนึงเพราะอย่างที่เรียนนะคะมันเป็นตัวใหญ่เนาะในในเศรษฐกิจไทยนะคะ
อืม ครับ
เป็นรายรับที่ใหญ่ของเศรษฐกิจไทยอะค่ะจริงๆอีกตัวหนึ่งนะคะที่เรายังไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐใช่ไหมคะเพราะว่าตัวงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยเพิ่งนะคะเพิ่งเพิ่งได้รับการอนุมัติผ่านสภาออกมาใช่ไหมคะก็จะมีการเบิกจ่ายออกมานะคะ
อืม
เพราะว่าติดอยู่หลายเดือนเลยนะคะตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วนะคะ เพิ่งมาเบิกจ่ายได้เนี่ยก็คือประมาณต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีเงินออกมานะคะจากทางภาครัฐตรงนี้ด้วยนะคะคิดแล้วก็อาจจะเป็นอีกสักประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะของมูลค่าเศรษฐกิจไทยนะคะก็จะออกมานะคะตรงตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมคะที่ฟื้นตัวนะคะจากปีที่แล้วนะคะโดยเฉพาะจากชาวต่างชาติเนี่ยปีที่แล้วเห็นบอกมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมคะเข้ามาเมืองไทยจำไม่ได้แล้วว่ากี่กี่รายแต่ว่าในในปีนี้เนี่ยค่ะจะมากกว่าปีที่แล้วอาจจะขึ้นไปถึงสามสิบห้าล้านคนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมากกว่าปีที่แล้วนะคะอันนี้ก็น่าจะทำให้นะคะรายรายรับจากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นด้วยและอย่าลืมค่ะว่าเรายังมีการลงทุนนะคะที่มีข่าวมากมายใช่ไหมคะว่ามีการโยกย้ายฐานการลงทุนนะคะท่ามกลางภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่แน่นอนเนี่ย
ครับ อืม
บริษัทต่างๆก็อาจจะย้ายจากเมืองจีนใช่ไหมคะหรือบริษัทจีนเองก็จะย้ายจากเมืองจีนประเทศจีนนะคะมาประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการลงทุนนะคะจะเห็นจะเห็นตัวเลขเม็ดเงินการลงทุนนะคะเข้ามาเพิ่มขึ้นในปีนี้และปีหน้าด้วยอะค่ะ
ครับ ครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองเอาเป็นว่าของไทยเราปีนี้ก็ถือว่าเอ่อยังยังเติบโตอยู่ในอัตราที่คาดการณ์กันเอาไว้นะ
ค่ะก็น่าอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์นะคะค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ครึ่งอืม ครับโตมากไม่ดีฮะของเรารวยแล้วเดี๋ยว
<laughs> จริงๆก็ก็ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะนะคะจริงๆ
อันนี้พูดเพื่อให้สบายใจกัน
ก็ต้องเรียนตรงนะ ค่ะค่ะแต่จริงๆยังยังต่ำกว่าที่ศักยภาพที่เราน่าจะทำได้อะค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ควรจะทำได้อืมครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับคุณกิริฎา เภาพิจิตรนะครับในฐานะผู้อำนวยการโครงการวิเคราะห์เศรษฐกิจเชิงลึก ที ดี ไอ นะครับก็คุยกันในช่วงนี้นะครับเรื่องราวของเศรษฐกิจโลกตกต่ำแล้วเศรษฐกิจไทยเราจะเป็นยังไงต่อนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของราคากุ้งตกต่ำเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีข่าวว่ามีการลักลอบนำเข้ามาข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับจะพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อออมสินเพื่อแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตหรือว่าออมสินรีคาร์ดเนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้วงเงินไม่เกินห้าเท่าของรายได้ คำถามคือถ้าเกิดคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ย จะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน Inbox ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ